ผัก 5 ชนิด แม้แต่พ่อค้าแม่ค้ายังไม่ให้คนในครอบครัวกิน แล้วคุณล่ะ ทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะเดินเข้าตลาดสดหรือห้างสรรพสินค้า ผักผลไม้ที่วางเรียงรายอยู่ตรงหน้า มักดูเขียวสดน่าซื้อ และเหมือนจะเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ แต่สิ่งที่ตาเห็นอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เพราะเบื้องหลังความสวยงามนั้น มีบางอย่างที่ผู้บริโภคอย่างเราไม่เคยรู้ หลายคนอาจเคยได้ยินคำพูดจากพ่อค้าแม่ค้า หรือเกษตรกรว่า ปลูกขายได้ แต่ไม่กล้าเอาให้ลูกหลานในบ้านกิน ประโยคสั้นๆนี้ สะท้อนความจริงที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะหมายความว่าผักบางชนิด ถูกเร่งโต เร่งสุก หรือเก็บรักษาด้วยสารเคมีมากเกินไป เพื่อให้ขายได้ง่ายขึ้น ดูน่าซื้อมากขึ้น แต่กลับเต็มไปด้วยความเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้บริโภค ผลเสียจากสารเคมีเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่จะค่อยๆสะสมในร่างกายจนกลายเป็นปัญหาสุขภาพใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโรคตับ ไตเสื่อม ภาวะเลือดผิดปกติ หรือแม้กระทั่งมะเร็ง ที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับผักที่เรากินทุกวัน ในบทความนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 5 ชนิดผักยอดนิยม ที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดว่าเสี่ยงปนเปื้อนสารเคมี ถึงขั้นที่บางพ่อค้าแม่ค้าเองยังยอมรับว่าไม่กล้าให้คนในครอบครัวกิน พร้อมวิธีสังเกตง่ายๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เราพลาดเลือกผักผิด และนำอันตรายเข้าบ้านโดยไม่รู้ตัว 1. กุ้ยช่ายที่พ่นสารกระตุ้น กุ้ยช่ายเป็นผักที่หลายบ้านนิยม เพราะหอมเฉพาะตัวและเข้ากับอาหารหลายเมนู ไม่ว่าจะผัดกับตับ ทำกุยช่ายทอด หรือใส่ในเกี๊ยวก็อร่อยทั้งนั้น แต่เบื้องหลังความเขียวสดที่เห็นในตลาด ไม่ได้สดใสเหมือนหน้าตาเสมอไป ทำไมกุยช่ายจึงถูกพ่นสารกระตุ้นบ่อย กุยช่ายเป็นผักที่ค่อนข้างปลูกยาก เพราะมีแมลงศัตรูพืชรบกวนง่าย เช่น หนอนกินใบ เพลี้ย หรือเชื้อรา เพื่อให้ผลผลิตออกมาสวยงาม ใบใหญ่ เขียวเข้มดูน่าซื้อ เกษตรกรบางรายจึงเลือกใช้สารเคมีกระตุ้นการเจริญเติบโต รวมถึงยาฆ่าแมลง แทนการดูแลแบบธรรมชาติ ในเชิงธุรกิจ ใบกุยช่ายที่อวบใหญ่และดูสดใหม่ จะขายได้ง่ายกว่ามาก จึงกลายเป็นแรงจูงใจให้ใช้สารเหล่านี้ ลักษณะของกุยช่ายที่ผ่านการใช้สารเคมี ใบจะโตผิดธรรมชาติ หนาและแข็ง สีเขียวเข้มจัดจนดูแปลกตา มีกลิ่นอ่อน หรือบางครั้งแทบไม่มีกลิ่นฉุนหอมเฉพาะตัว เมื่อนำมาปรุงอาหาร รสชาติจะจืด ไม่หอมมันเหมือนกุยช่ายแท้ที่ปลูกแบบธรรมชาติ ผลเสียต่อสุขภาพ สารเร่งและยาฆ่าแมลงที่ตกค้าง หากบริโภคบ่อยครั้งอาจสะสมในร่างกายทำให้ตับและไตทำงานหนักขึ้นในการขับพิษ ในระยะยาวมีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น โรคตับ ไตเสื่อม หรือแม้กระทั่งมะเร็งบางชนิด ที่หลายคนไม่เคยคิดว่า จะเกี่ยวข้องกับผักที่เรากินทุกวัน เคล็ดลับเลือกกุยช่ายให้ปลอดภัย เลือกกุยช่ายที่ใบไม่ใหญ่มาก แต่มีสีเขียวสดแบบธรรมชาติ ไม่เขียวเข้มเกินไป ลองดมกลิ่น หากมีกลิ่นหอมฉุนตามแบบฉบับของกุยช่าย นั่นคือสัญญาณที่ดี ใบไม่ควรหนาและแข็งจนผิดปกติ เพราะมักมาจากการใช้สารกระตุ้น ก่อนนำมาปรุง ควรล้างด้วยน้ำสะอาดหลายครั้ง หรือแช่น้ำผสมเบกกิ้งโซดา 10-15 นาที เพื่อลดสารเคมีตกค้าง กุยช่ายอาจเป็นเพียงผักธรรมดาในสายตาหลายคน แต่ความจริงแล้วหากเลือกไม่ถูก อาจกลายเป็นบ่อกเกิดของโรคได้โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเวลาไปตลาดครั้งหน้า อย่าเพียงดูแค่ความสวยของผัก แต่ต้องพิจารณาจากกลิ่นและสัมผัสด้วย
2. ต้นหอมแช่สารส้ม ต้นหอมถือเป็นผักครัวเรือนที่แทบจะต้องมีติดครัวทุกบ้าน ไม่ว่าจะใส่ในแกงจืด โรยหน้าก๋วยเตี๋ยว หรือตกแต่งอาหารให้น่ารับประทาน ความนิยมสูงทำให้มีการปลูกและขายกันแทบทุกตลาด แต่เพราะต้นหอมเป็นผักที่เหี่ยวเร็ว เน่าง่าย และเปลี่ยนสีได้ไว หากตัดแล้วไม่ได้เก็บอย่างถูกวิธี เพียงไม่กี่ชั่วโมง ใบก็จะเหี่ยว หรืองอกรากขาวๆไม่น่าซื้อ ด้วยเหตุนี้ พ่อค้าแม่ค้าบางรายจึงใช้สารส้มมาแก้ปัญหา โดยการพ่นหรือแช่ต้นหอมไว้ในน้ำผสมสารส้ม เพื่อให้ต้นหอมดูเขียวสด กรอบ และเก็บได้นานหลายวัน แม้ต้องขนส่งไกล หรือวางขายในตลาดหลายชั่วโมง ก็ยังดูน่าซื้อเหมือนใหม่ แต่ความสวยสดนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย เพราะสารส้มหรืออะลัมเป็นสารประกอบที่ใช้ในอุตสาหกรรม เช่น การฟอกหนัง การย้อมผ้า หรือการตกตะกอนในน้ำประปา ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับอาหารโดยตรง เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะไม่ถูกย่อยสลายได้ง่าย ทำให้ตับต้องทำงานหนักเพื่อกำจัดออก หากรับสารสมปริมาณมากเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดพิษสะสมในตับและไต ผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคตับอักเสบเรื้อรัง หรือโรคไต ยิ่งเสี่ยงอาการทรุดเร็ว เด็กและผู้สูงอายุอาจได้รับผลข้างเคียงเช่น ปวดท้อง คลื่นไส้ ระบบขับถ่ายผิดปกติ วิธีสังเกตต้นหอมที่ผ่านการแช่สารส้ม มีสีเขียวเข้มสดผิดธรรมชาติ และเขียวนานเกินกว่าที่ทิ้งไว้หลายวัน ก้านใบดูแข็งกระด้าง ไม่อ่อนนิ่มตามธรรมชาติ มีกลิ่นแปลกหรือสัมผัสฝืดๆบนใบ วิธีเลือกซื้อต้นหอมที่ปลอดภัยกว่า เลือกซื้อจากตลาดสดที่ขายเร็ว ผักหมุนเวียนไว จะได้ผักที่เพิ่งเก็บมาใหม่ หากปลูกเองได้ในกระถางหรือแปลงเล็กๆ ยิ่งมั่นใจในความปลอดภัย ก่อนนำมาปรุงอาหาร ควรล้างหลายครั้งด้วยน้ำสะอาด หรือใช้น้ำผสมเบกกิ้งโซดาหรือน้ำเกลือ ช่วยลดสารปนเปื้อน แม้ต้นหอมจะเป็นผักเล็กๆ ที่เราอาจเผลอมองข้าม แต่หากไม่ใส่ใจเลือกซื้อให้ดี ก็อาจเป็นแหล่งสะสมสารพิษโดยไม่รู้ตัว
3. แตงกวาเร่งการเจริญเติบโต แตงกวาเป็นผักที่อยู่คู่ครัวไทยแทบทุกบ้าน ไม่ว่าจะกินสดกับน้ำพริก ใส่ในส้มตำ หรือปรุงเป็นอาหารจานหลัก แต่เบื้องหลังแตงกวาที่เห็นวางขายเรียงรายอย่างสวยงามนั้น อาจไม่ได้เป็นแตงกวาธรรมชาติทั้งหมด โดยทั่วไปแล้ว แตงกวาที่ปลูกแบบธรรมชาติ มักจะมีรูปร่างหลากหลาย บางผลตรง บางผลโค้งงอเล็กน้อย ผิวไม่เรียบเนียนทั้งหมด และมีทั้งผลเล็กผลใหญ่ปะปนกัน ซึ่งนี่คือความเป็นของจริงที่ธรรมชาติสร้างมา แต่ปัญหาคือ แตงกวาลักษณะนี้มักขายได้ราคาต่ำ เพราะผู้บริโภคส่วนใหญ่ชอบของที่ดูสวย เรียบ เหมือนกันทุกผล ด้วยเหตุนี้ เกษตรกรจำนวนไม่น้อย จึงหันไปใช้สารกระตุ้นการเจริญเติบโต หรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนเร่ง เพื่อให้แตงกวาโตเร็ว ผลตรงสวย ผิวเรียบมันเงา และมีขนาดใกล้เคียงกันทุกผล เหมาะแก่การบรรจุลงลังและขนส่งง่าย แต่ความจริงแล้ว แตงกวาที่ถูกเร่งเติบโต มักไม่อร่อยเท่าแตงกวาธรรมชาติ เนื้อสัมผัสจะแข็งและไม่กรอบฉ่ำ รสชาติออกฝาด ขาดความหวานสดชื่นที่ควรจะมี ที่สำคัญ อาจมีสารเคมีตกค้าง หากไม่ได้ล้างออกให้ดี อันตรายจากการบริโภคแตงกวาที่เร่งสาร สารกระตุ้นเหล่านี้ หากร่างกายได้รับในปริมาณมากและต่อเนื่อง อาจส่งผลต่อระบบฮอร์โมน การทำงานของตับ และเสี่ยงต่อการสะสมจนก่อโรคในระยะยาว วิธีสังเกตและเลือกซื้อแตงกวาที่ปลอดภัยกว่า เลือกแตงกวาที่ไม่ได้ตรงสวยเกินไป ให้ดูว่ามีทั้งผลเล็กผลใหญ่ปนกัน ไม่เรียงขนาดจนผิดปกติ ผิวควรมีสีเขียวธรรมชาติ ไม่มันเงาเกินไป เมื่อหักแตงกวาดู หากกรอบฉ่ำมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แสดงว่ามีโอกาสเป็นแตงกวาที่ปลูกธรรมชาติ หลายคนอาจคิดว่า ผักสวยคงดีกว่า แต่แท้จริงแล้ว ผักที่มีรูปร่างไม่สวยบ้าง ขนาดไม่เท่ากันบ้าง กลับเป็นผักที่น่ากินและปลอดภัยกว่า 4. เห็ดเข็มทอง เคลือบสารกันเสีย เห็ดเข็มทองเป็นผักที่หลายครอบครัวชื่นชอบ เพราะนำมาทำอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟ ยำ หรือผัดก็ตาม จุดเด่นคือรสสัมผัสกรุบกรอบ เคี้ยวง่าย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เช่น โปรตีนจากพืช ใยอาหาร และวิตามินบีหลายชนิด แต่อย่างไรก็ตาม ปัญหาของเห็ดเข็มทองคือ เก็บรักษายาก เมื่อเก็บเกี่ยวแล้ว หากไม่ถูกแช่เย็นอย่างถูกเหมาะสม จะเริ่มเหี่ยว เปลี่ยนสี และขึ้นราได้ง่ายในเวลาไม่กี่วัน เพื่อแก้ปัญหานี้ ผู้ค้าบางรายจึงใช้สารกันเสียเคลือบก่อนจะบรรจุลงถุงพลาสติกปิดสนิท วิธีนี้ทำให้เห็ดดูสดใหม่ เก็บได้นานเป็นสัปดาห์ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่คือ สารเคมีที่ร่างกายเราไม่ต้องการ อันตรายที่ควรระวัง ระบบทางเดินอาหาร สารกันเสียบางชนิดอาจทำให้เกิดการระคายเคือง ส่งผลให้ท้องอืด ท้องเสีย หรือแน่นท้อง การสะสมในร่างกาย หากรับประทานบ่อย ร่างกายอาจสะสมสารเหล่านี้ไว้ในตับและไต จนเสี่ยงต่อการทำงานผิดปกติ ความเสี่ยงระยะยาว มีงานวิจัยบางส่วนระบุว่าการได้รับสารกันเสียเกินมาตรฐาน อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่น มะเร็ง วิธีสังเกตเห็ดเข็มทองที่เคลือบสาร 1. สีขาวเกินจริง เห็ดธรรมชาติจะมีสีขาวอมครีมเล็กน้อย ไม่ขาวโพลนจนผิดปกติ 2. กลิ่นแปลก เห็ดที่มีสารกันเสียมักมีกลิ่นฉุน คล้ายเคมี หรือกลิ่นเหม็นอับ แม้จะนำมาปรุงสุก กลิ่นก็ยังไม่หายไป 3. เนื้อสัมผัสแข็งหรือแห้ง แทนที่จะกรอบนุ่มแบบธรรมชาติ บางครั้งเห็ดที่ผ่านการเคลือบสาร กลับมีความกรอบแข็งผิดปกติ เคล็ดลับการเลือกซื้อ เลือกซื้อจากร้านที่แช่เย็นอย่างถูกวิธี ไม่ควรซื้อถุงที่วางกองอยู่ข้างนอกเป็นเวลานาน สังเกตวันที่ผลิต หากเก็บนานเกิน 5-7 วัน มักจะเสี่ยงต่อการเสื่อมคุณภาพ และหากเปิดถุงแล้วมีกลิ่นผิดปกติ ไม่ควรนำมาบริโภค กล่าวได้ว่าเห็ดเข็มทอง แม้จะเป็นผักที่อร่อยและมีประโยชน์ แต่หากผ่านกระบวนการยืดอายุที่ไม่ปลอดภัย ก็กลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัว 5. มะเขือเทศบ่มด้วยสารเร่งสุก มะเขือเทศเป็นผักผลไม้ยอดนิยมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินเอ ไลโคปีน และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความแก่และป้องกันโรคมะเร็งได้ แต่ปัญหาคือ เกษตรกรและพ่อค้าแม่ค้าบางส่วน ต้องการให้มะเขือเทศสุกพร้อมกันในเวลาอันรวดเร็ว เพื่อสะดวกต่อการเก็บเกี่ยวและขนส่ง จึงมีการนำสารเร่งการสุกเข้ามาใช้ โดยเฉพาะสารในกลุ่มเอทิลีนสังเคราะห์ หรือสารเคมีบางชนิด ที่ช่วยเปลี่ยนสีของผลให้เป็นสีแดงสดในเวลาไม่นาน อันตรายที่ซ่อนอยู่ มะเขือเทศที่ถูกเร่งให้สุกด้วยสารเคมี แม้ภายนอกจะดูสวยงาม สีแดงจัดน่ารับประทาน แต่ความจริงแล้ว รสชาติด้อยลง เนื้อแข็ง ไม่มีความนุ่มฉ่ำ และมักมีรสฝาด คุณค่าทางอาหารลดลง การเร่งสุกทำให้กระบวนการสร้างสารอาหารในผลไม่สมบูรณ์ โดยเฉพาะไลโคปีน และสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ ต่อหัวใจและหลอดเลือด อันตรายต่อสุขภาพ สารเร่งบางชนิดอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร เช่น ท้องอืด คลื่นไส้ หรือปวดท้อง และหากได้รับในปริมาณมากและต่อเนื่อง อาจส่งผลกระทบต่อระบบฮอร์โมน และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังในระยะยาว วิธีสังเกตมะเขือเทศเร่งสุก ผู้บริโภคสามารถใช้สายตาและสัมผัสช่วยแยกแยะได้ เช่น สีแดงสดเกินจริง มะเขือเทศเร่งสุก มักจะมีสีแดงเข้มจัดทั้งผล โดยไม่เหลือร่องรอยสีเขียวหรือเหลืองแบบค่อยๆสุกตามธรรมชาติ เนื้อแข็งผิดปกติ กดแล้วแทบไม่ยุบ แตกต่างจากมะเขือเทศสุกเองที่จะนุ่มและมีความฉ่ำน้ำ กลิ่นไม่หอม มะเขือเทศธรรมชาติจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แต่ผลที่เร่งสุกมักขาดกลิ่นนี้ เคล็ดลับการเลือกและเก็บรักษา เลือกมะเขือเทศที่มีสีสันไม่แดงจัดจนเกินไป และควรมีหลากหลายเฉดสีในตะกร้า ไม่เหมือนกันทุกลูกจนผิดปกติ หากซื้อมาแล้วยังไม่สุกดี ควรเก็บในอุณหภูมิห้องเพื่อให้สุกต่อเองแบบธรรมชาติ หลีกเลี่ยงการเก็บในตู้เย็นทันที เพราะจะทำให้เสียรสชาติและเนื้อสัมผัส อีกวิธีหนึ่งคือ ซื้อจากแหล่งเกษตรอินทรีย์ หรือฟาร์มที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP เพื่อความมั่นใจว่าไม่มีการใช้สารเร่งสุก
ทางเลือกที่ดีกว่า ปัจจุบันมีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยที่หันมาใช้วิธีบ่มสุกด้วยเอทิลีนจากธรรมชาติ เช่น การเก็บมะเขือเทศไว้รวมกับผลไม้ที่ปล่อยก๊าซเอทิลีนเองได้ อย่างกล้วยหรือมะละกอ วิธีนี้ใช้เวลานานกว่า แต่ปลอดภัยและไม่กระทบต่อคุณค่าทางอาหาร
มะเขือเทศที่สุกด้วยวิธีธรรมชาติ นอกจากจะอร่อย หวานหอม และมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนแล้ว ยังปลอดภัยกว่ามะเขือเทศที่ถูกเร่งให้สุกด้วยสารเคมี การเลือกซื้ออย่างมีสติ และให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าความสวยงาม จะช่วยปกป้องสุขภาพของเราและคนในครอบครัวได้ดีที่สุด เมื่อเรารู้แล้วว่า ผัก 5 ชนิดที่กล่าวมา อาจแฝงไปด้วยสารเคมีปนเปื้อน สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าเลือกเพียงเพราะความสวยงามภายนอก เพราะเบื้องหลังผักที่เขียวสดตรงสวยนั้น อาจไม่ใช่ความสดจริงตามธรรมชาติ แต่คือสารเคมีที่สะสมอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว การกินผักคือรากฐานของสุขภาพที่ดี แต่ถ้าเราเลือกผักผิด ก็ไม่ต่างอะไรกับการรับยาพิษทีละน้อยทุกวัน ซึ่งอาจส่งผลสะสมจนกลายเป็นโรคที่ไม่มีใครอยากเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นโรคตับ ไต หัวใจ หรือแม้แต่มะเร็ง สิ่งที่เราทำได้คือ เลือกซื้ออย่างมีสติ เลือกแหล่งที่ไว้ใจได้ เช่น ตลาดเกษตรอินทรีย์ หรือร้านที่เน้นการปลูกแบบปลอดสาร และอย่าลืมวิธีพื้นฐานอย่างการล้างผักให้สะอาด เพราะการป้องกันตั้งแต่วันนี้ คือการยืดอายุและดูแลสุขภาพให้เราและครอบครัว คุณเคยสังเกตผักที่คุณซื้อมาบ้างไหมว่า มันสดแบบธรรมชาติจริง ๆ หรือสดแบบไม่ธรรมชาติ และวันนี้ถ้าเลือกได้ คุณจะยอมจ่ายแพงขึ้นอีกนิดเพื่อสุขภาพที่ปลอดภัย หรือจะเสี่ยงเก็บเงินไว้แล้วจ่ายกับค่ารักษาพยาบาลทีหลัง สุขภาพของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอหรือโรงพยาบาลเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มจากการเลือกสิ่งที่เรากินเข้าปากทุกวัน เลือกผักให้เป็น แล้วคุณจะได้ไม่ต้องเสียสุขภาพไปกับสิ่งที่ควรจะทำให้ร่างกายแข็งแรง